ครับ นี่ครับผมจะมาพามาดูพระนะผม
และปู่ทอดเนี่ยครับ
ที่ตาผมสะสมมาครับนี่ครับผม
มาจากวัดป่า
ผู้ชม
ประไพวันจังหวัดเลย
นี่
วัดป่า
ผมจะพามาดูพระนะครับผม ตระกูลเหรียญนะครับ นี่เหรียญทองครับดู
บอกตามหาหลวงปู่ทิมจะเอาไปให้บอย ใช่ไหม
นะครับผม
บอยท่าพระจันทร์
วอยพระจันทร์นะครับ
ซื้อ5 ล้าน หาก่อนนะ
ตอนนี้นะครับโห
อุดม
ใครได้ครอบครองบ้าง
อันนี้หลวงปู่เสานี่พระครูศิลป์
นี่ครับนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ครับโอเคหลวงปู่เสานะครับผม
หลวงปู่เสา นี่
เอาไว้ด้วยกัน
นี่นี่นี่
อันนี้สามองค์
ปู่เสานี่ก็แน่นอนนะ
โอ้ยทุกคน
มี
อันนี้เรียกว่าทองอันนี้เรียกว่าทองแดง
ยาโมด้วยครับหลวงนโม
ลองนะโมให้ดูดิ
ขอถามหน่อย
นี่ถ้าแม่มองเห็นจะรู้ว่าพศอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้
อันนี้อะไรครับตาครับอธิบายให้ฟังหนะครับอันนี้มันแท่งอะไรครับผมลูกกระสุนอะไรครับ โอ้โห
อันนี้มันอะไรไม่รู้เขาเรียกอะไรไม่รู้
อันนี้เรียกอะไรผมก็ยังไม่รู้ดิ
โอ่งอะไรไม่รู้นั่นไง
อันนี้หลวงปู่ท่อนวัด
พี่ก็มีแล้วติดมาเนี่ยป๊าดมาแบบ
มันเป็นกระสุนหรือมันเป็น
ยางมาวัด
พระเยอะแยะของตามีแต่
ตามันคือจะมีมูลค่า
วัดป่าไพวัน
อันนี้เนี่ยก็
ดาวไพวัน
ใส่ได้มรดก
อยู่ๆก็ไปยกมานั่งดู
อันนี้ว่าครับตายายครับเอาไงครับอันนี้อะไรครับ
อันนี้หลวงปู่ท่อนนั่นแหละ
ทอง ไม่ให้ดูเอา
เอาติดทองอะไรตุ้มหู
อย่า ท่านผู้ชมครับขอให้ครับวันนี้ผมจะมาถ่ายพระนี่ครับ
ยายไม่ต้องมาโชว์นะโจรอยู่ในบ้าน
ไม่มีตุ้มหูเอาไปเถอะตุ้มหูแก้ยายใส่ยังทันเลยเนี่ย
ไม่ ถ้าผมเป็นโจรจริงๆคืออะไรไหมผมจะขโมยเนี่ยพวกเนี้ย
เอาไปไหมล่ะ
หยอกหยอก
เอาไปสิไป
นะฮะคือเองนะฮะ
ถือไปดิถือไปดิไปหาบอยท่าพระจันทร์ไป กล้าเปล่า
ผู้ผมไปขอค่ารถนั่งรถไฟไปลง บางเขนนะครับแล้วก็
กล้าหรือเปล่า
เราเที่ยวกระเป๋า
ไปลงบางเขนแล้วก็ไปเที่ยวครับ ปรากฏว่าได้ 2,000 นะครับทั้งหมด อันนี้ครับก็จะเป็น
นี่หลวงพ่อคูณนั่นเนี่ย
ที่ดูพระนะผมแต่ผมดูไม่เป็นนะครับ ส่งมาที่ลิงกล้องนี่ ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวแม่พยายามแยก
อันนี้หลวงพ่อโตเอง
สองนะครับท่านผู้ชม
อันนี้แบบเหรียญไม่มีจี้ไม่มีหัวนี่เป็นเหรียญ
กูเรียนท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพามาดูของที่ เป็นสีทองก่อนนะครับแต่ว่าผมไม่รู้จะถ่ายกล้องผมจะถ่ายได้เปล่าครับ
มันมีเหรียญนี่เขา นั่นพระ
เฮ้ยอันนี้เป็นทองจริงนี่อย่างน้อยบาทละ60,000เนี่ย
นี่บาทละ 60,000 ไหมผมไม่รู้นะครับแต่ว่าผมจะพามาดูอันนี้ก่อน
นี่ถ้าทองจริงเนี่ยอ่านดิเป็นอะไรลูกอ่านดิ
โอ้ผม
ไม่ท้องหรอกถ้าท้องก็คงอีก
อ้าวสีมันใกล้เคียงกับทองไหมเนี่ย
ตอนนี้
ทุ่งสงก็ไม่ใช่
ไม่ท้องหรอก
อะไรนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับท่านผู้ชม
ตาว่าไม่ทองถ้าฉันไปขายแล้วไปทองก็ไม่ต้องเอา ไม่ต้องทอง
โอ้โห
มันอะไรเนี่ยครับจังหวัด
ไอ้แก่นี้ออกมาไหม
63,000 แล้ว
อุทัยธานี อุทัยธานีครับผม เป็นหลวงพ่ออะไรไม่รู้นะครับผม พระอะไรไม่รู้เลยผมมองไม่เห็นครับ พระสุนอะไรเนี่ยครับท่านผู้ชมช่วยกันอ่านนะครับผม นะครับผม นี่ครับ
อุ้ย
ก็จะมีสร้อยคอก็จะมี
อันนี้สวยนะเนี่ยนี่เป็นเพชร
อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะผม โอ้โห
โอ้มีตัง
มีหลายสีด้วยนะ
เอาเหรียญนั่นน่ะ
มีหลายสีด้วยนะ
เดินมันหลอมไปนั่นเด้อว่าเหรียญนี้นั่นเด้อ เหรียญรัชกาลที่5แล้ว ไม่พอ
เดี๋ยวผมถ่ายไม่มีอะไร เดี๋ยวผมจะมารีวิวดีกว่า อันที่สำคัญนะครับผม อะไรดี
อะไรเนี่ยอันนี้ใครอ่ะ
เปิดให้หน่อยครับ ตาครับ เปิดหลวงพ่อคูณนะครับ ตาครับ เปิดนะครับ ผมจะรีวิว เปิดหลวงพ่อคูณนะครับเนี่ย นี่ครับลักษณะของเขานะครับ ก็ อันนี้ตาเล่ามาหน่อยครับ ได้มายังไงครับ ได้มายังไงครับ
มาจากหลวงพ่อคูณเหรอ
สมัยไหนครับผม ปีไหนครับ
ตั้งแต่พ.ศ. 2532
ครับ สมัยยังไม่ดังเลยนะครับผม ถือว่าได้จากพระสดๆเลยไม่ น่าจะไม่กี้นะผมว่า แล้วลายทรงก็จะเป็นนี่ครับ หลวงพ่อคูณนะสไตล์ ตอนนั้นวัดอะไรนะ วัดอะไรนะตาครับ วัดอะไรนะที่ตาไปได้มา
บ้านไร่
วัดบ้านไร่นะครับ อำเภอด่านขุนทดนะครับ อันนี้ ไฮไลท์ของเรานะครับ หลวงพ่อคูณนะ เพราะว่าเราอาศัยอยู่โคราชมานานครับ อันนี้ เหมือนในหนังเลยอันนี้ แต่ว่ามันหนังชื่ออะไรนะ จำไม่ได้นะครับ อันนี้
นี่นานอันนี้นานนะนานมาก
อันไหนนานสุดในเนี้ย อันไหนนานสุดครับ
กรอบมัน พอทำ แตก
ฮะ
ก็มีกรอบใส่อยู่พอทำแตกก็ลงรางปืน
อันนี้อะไรเนี่ยครับท่านผู้ชม
ก็เนี่ยก็เป็นเหรียญอย่างนี้ อย่างนี้นาน หลวงพ่อคงหลวงพ่อคูณบัวดีตั้งแต่หลวงพ่อคูณยังไม่ดัง
อ่ะเอาให้ดูครับ เอาแบมือให้ดูครับ
เนี่ยถ้าดังดัง
นี่ครับผมสมัยอะไรเนี่ย ช็อกโกแลต สามหลวงพ่อคูณนะครับ ค
คูณ
งคูณแล้วก็
ดี
คงคูณดีนะครับ
หลวงพ่อคงหลวงพ่อคูณหลวงพ่อดี
ไหนหลวงพ่อคูณอยู่ตรงไหน อ่ะชี้ ถ้าในรูปภาพ
จำไม่ได้เลยนะ
จำไม่ได้ล่ะ โอ้ยกล้องแม่งเบลอจัดเลย
ผมแต่หลวงพ่อคงหลวงพ่อคูณหลวงพ่อดี คงคูณดี
คงคูณดีนะครับ อันนี้นะครับดูดิ คงคูณแล้วก็ดีนะครับ ชื่อดี
พอเลยละแสนก็พอ
นี่ครับผม คงคูณดี
โอ้ยยุงเข้าห้องเลยเนี่ยยายนี่นอนได้ไหมเนาะเนี่ย
ก็ดูไปเรื่อยๆครับผม ไล่ดูเรื่อยๆนะครับของเก่า
ตะกรุดอันนี้ตะกรุด
อันนี้
คุณหลวงพ่อท่อน
อะไรนะผู้ชม อันนี้อะไรนะผู้ชม
ตาจำ
อันนี้หลวงอะไรพ่ออะไรครับเดี๋ยวผม
กระเหลืองใหญ่เลยทองคำ
กระเหลืองใหญ่ครับ กระเหลือง
เลี่ยมมาเลี่ยมแล้วก็แขวนคอไงลุง
นี่ครับผม
จำได้ไหมตอนเด็กเหมือนนโมใส่สร้อยแล้วก็เอาไปหายหรือเปล่า
เฮ้ยพอดี
ตอนนั้น
ชมดูได้เปล่าอุ้ย
ไม่รู้เป็นไรผ้าอะไรจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมส่องดู หลวงพ่อเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ครับ
มีแต่เหรียญไปนู่นมาเดี๋ยวไปก็อะไรวัด ที่ยายอ่อนนำไป ที่รู้ๆอย่างใหญ่ตอนก่อนแต่ตอนเล็กๆไม่เห็น
ท่านผู้ชม ก็
จำไม่ได้
มีวันนานนี้ท่านผู้ชมผมก็ถ่ายไปเรื่อยแหละ
น่านี่ไงของใครเนี่ยอันนี้อะไร
ผมก็ยกตัวอย่างคร่าวๆนะท่านผู้ชมผมว่าผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องพระด้วยนะ
ฟังแล้ว
แล้วผมถามเยอะไม่ได้
เออไปเอามาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมดูอันนี้ก็ได้ผมดูอันนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ ครับ
เขามีชื่ออยู่นะ
นี่นะ หลวงพ่อโสธรนะครับ ที่เล่นในหนังอ่ะมันชื่อหนังว่าอะไรนะแม่อะไร
จำไม่ได้
หนังอะไรวะที่มีผู้หญิงอ่ะโอ้โห จำไม่ได้ครับท่านผู้ชม ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ระลึก
เห็นที่เหรียญสีในแตกนะของพ่อโสธร
งาน
เห็นอยู่ใน
ปิดทอง
เหล็กมัน
ฝังลูกนิมิตนะครับวัดรักไทยนะครับ
ขาดครึ่งเลย
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อไหม วันที่8ถึง16เมษายนปี49นะครับ49ไม่รู้2449หรือ2549ก็ไม่รู้อันนี้อะไร2549หรือ2449ครับอันนี้
ยังไม่รู้
ฮะ49อันนี้คืออะไร ฮะ
แน่พวกน้ำท่วมเนาะ เลี้ยงหมาเต็ม
จักไปไงถึงไปอยู่เพชรบูรณ์นะตามที่มีหลวงพ่อโสธรนั่น
เอ๊ะปีไหนอาจารย์บอกก่อน2500หรือ2400อันเนี้ย49อ่ะที่อาจารย์บอกอะมันคืออะไร
2549
ยังไม่นานนะครับไหนขอดูหน่อยเอามาหน่อยมาหน่อย ชม ท่านชมครับนี่ครับ
ทำไมมาจากนั้น
เล็กมาก
ใส่กล่องพิษนี่
นะครับขนาดเล็กมากครับดูขนาด นิ้วชี้เนี่ยครับ
วัดทักไทย
โอ้โหท่านผู้ชมเอามา
ฉันยังไม่เห็นเหรียญเหมือนบอยเลย
หลวงพ่อโสธร
ไม่เห็นเหมือนบอยท่าพระจันทร์ใจแล้ว
ถ้าเห็นนี่โอ้โห
แสดงว่า
เป็นล้านนะครับใครที่ดูข่าวอยู่ครับ
มันไม่มาแถวอีสานหรอก
หลวงพ่อครับผม
ประวัติเขาอยู่ภาคใต้ หลวงพ่อทวดหลวงปู่ทวดไงเหยียบน้ำทะเลจืดไง
เราก็เก็ บใส่ที่เดิมนะครับขออนุญาตเก็บก่อนครับแต่วันนี้ผมจะมา
พ่อก็น่าจะไม่มี
เปิดกล่องอันนี้นะครับผม คืออะไรครับไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร